สวัสดีครับผมก็แอดมินแทนนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วัน พฤหัสที่ แปด กันยายนนะครับ เด่น สาม แถวนะครับ แถวแรก หนึ่ง สอง มากับ สามศูนย์เจ็ดเก้า อันนี้คือปกตินะครับ แถว สอง สามแปด มากับ หนึ่งสองหกเก้า นะครับ พิเศษ แถว สาม วี ไอ พี ครับ สี่เก้า มากับ ศูนย์สามเจ็ดแปด สามแถววันนี้ดึงเด่นนะครับ ขอดึงเด่น สองกับสามนะครับ มากับหนึ่งนะครับ ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับ สองมาสองสามครับ สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้า สามมาสามหนึ่งนะครับ สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า หลักร้อยนะครับ เจ็ดครับ เจ็ดสองสามนะครับ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเก้านะครับ เจ็ดสามหนึ่งครับ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า เน้นไปที่นะครับ สองสาม สองหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดสองสามครับ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมวันพฤหัสที่ แปด กันยายนนะครับ ขอโชคดีครับ